นี่นะครับ ใช้ได้นะครับ นี่ครับขาดสวยงามนะครับนี่นะครับมีดใช้งานหนักนะครับที่ลูกค้าไม่ควรให้คมคมกริบจนเกินไปนะครับ แชมป์ขายมีดสวัสดีครับวันนี้ผมแชมป์ขายมีดจะมาแจ้งอัปเดตสินค้าเข้าใหม่รายการนะครับและรีวิวไปด้วยในตัวเลยนะครับในส่วนของวันนี้นะครับเป็นมีดอรัญญิกนะครับอ่าเป็นมีดคัตติ้งอรัญญิกมีดใหม่ของอรัญญิกที่ผมได้สั่งทำรูปแบบใหม่ขึ้นมานะครับก็เป็นยังไงเดี๋ยวเรามาแกะฝักดูกันเลยนะครับเมื่อเราแกะฝักออกมาแล้วนะครับเราก็จะได้พบกับมีดคัตติ้งอรัญญิกนะครับทรงเป็นทรงคัตติ้งหัวตัดแบบนี้เลยนะครับสวยๆเลยนะครับในส่วนใบนะครับเป็นใบขัดผิวขาวทั้งใบเลยนะครับสวยงามครับวัสดุทำจากเหล็ก เอส ห้าสิบ ซี นะครับมีความแข็งเหนียวคงทนนะครับในส่วนของด้ามก็จะเป็นด้ามไม้ปลูกประกบนะครับก็แข็งแรงสวยงามนะครับเหมาะกับการใช้งานหนักใช้งานได้เลยนะครับสวยงามน่าสะสมน่าใช้งานจริงๆเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูสเปคและรายละเอียดคร่าวๆของใบมีดรุ่นนี้กันนะครับในส่วนสเปคและวัสดุของใบมีดนะครับในส่วนใบมีดวัสดุทำจากเหล็ก เอส ห้าสิบ ซี นะครับความยาวของใบมีดครับวัดตั้งแต่ปลายจรดโคนตรงนี้นะครับอยู่ที่ สิบ นิ้วนะครับความยาวด้ามนะครับอยู่ที่ สี่ นิ้วนะครับแต่ความยาวตลอดเล่มแล้วนะครับอยู่ที่ สิบห้า นิ้วนะครับเพราะรวมคอด้ามมีดตรงนี้ด้วยนะครับในส่วนของด้ามนะครับก็จะเป็นด้ามไม้ประดู่ประกบนะครับมีการยึดหมุดมาให้นะครับสามจุดเลยนะครับเป็นด้าม full tang นะครับกันเต็มนะครับเป็นด้ามกับใบนี่เป็นชิ้นเดียวกันเลยนะครับด้ามไม้ประกบนี้นะครับมีการเจาะรูตรงนี้มาให้นะครับสามารถทำร้อยห่วงเวลาจับฟันได้นะครับหรือห้อยเชือก lanyard อะไรต่างๆได้นะครับมีดคัตติ้งนะครับพี่ๆลองสังเกตลักษณะของเขานะครับ ด้ามมีดนะครับเราจะอยู่สูงกว่าคมนะครับทำให้เวลาฟันนะครับน้ำหนักจะลงสู่ตัวใบมีดตัวคมเต็มๆเลยนะครับนี่ครับอันนี้ขนาดจับนี้น้ำหนักก็จะถ่วงลงปลายนะครับทำให้เวลาเราฟันนะครับมีดมีน้ำหนักมีอำนาจการกินเนื้อไม้ทำลายล้างขึ้นได้สูงขึ้นนะครับมากกว่ามีดทั่วไปนะครับเหมาะแก่งานสับโดยเฉพาะเลยนะครับในส่วนของผิวใบมีดนะครับก็จะเป็นผิวขัดขาวทั้งใบเลยนะครับสวยงามอย่างนี้เลยนะครับเรียบเนียนสวยงามไม่มีหลุมไม่มีบ่อใดๆนะครับสวยงามน่าใช้งานน่าสะสมนะครับเมื่อดูตัวมีดไปแล้วเดี๋ยวเรามาดูฝักมีดกันบ้างนะครับฝักมีดตัวนี้ครับเป็นฝักแถมฟรีนะครับเป็นฝักหนังเทียมนะครับมีการเดินตะเข็บและย้ำหมุดมานะครับเพิ่มความแข็งแรงนะครับเป็นฝักแบบอรัญญิกเราเลยนี่เองนะครับมีตัวล็อกนะครับเป็นเข็มขัดเป๊กกระดุมแบบนี้นะครับในส่วนของท้ายนะครับก็สามารถร้อยกับเข็มขัดได้นะครับก็เข็มขัดไม่ว่าจะเส้นเล็กเส้นใหญ่ก็สามารถร้อยได้นะครับหากเข็มขัดลูกค้าเส้นใหญ่กว่านี้นะครับสามารถกรีดเพิ่มได้นะครับทำให้สามารถสอดเข็มขัดเข้าไปได้นะครับเดี๋ยวเราลองเอามีดใส่ซองดูกันนะครับ นี่นะครับเมื่อนำมีดใส่ซองแล้วนะครับ จะเหลือส่วนคอของมีดเล็กน้อยนะครับ อันนี้คือสุดของฝักซองมีดแล้วนะครับ ไม่ต้องไปดันหรือดันมากกว่านี้แล้วครับ ซองอาจจะทะลุขาดได้นะครับ เพราะว่ามีดตรงนี้สุดแล้วนะครับ แต่ก็ไม่เป็นอันตรายครับ เพราะตรงนี้เป็นส่วนที่ไม่คอที่ไม่มีคมนะครับ แล้วก็สามารถร้อยเข็มขัดนะครับ เข้าไร่เข้าสวน เดินป่าพกติดเอวติดเป้ เดินป่าลุยได้หมดเลยนะครับ สวยงามครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบดูความคมของมีดคัตติ้งอรัญญิกรุ่นนี้กันเลยนะครับเดี๋ยวเรามาทดสอบดูความคมของมีดคัตติ้งอรัญญิกรุ่นนี้ดูกันนะว่าความคมจะเป็นครับ จะลองปาดกรีดกระดาษดูกันเลยนะครับ นี่นะครับ ใช้ได้นะครับ นี่ครับขาดสวยงามนะครับ นี่นะครับ มีดใช้งานหนักนะครับ พี่ลูกค้าไม่ควรให้คมคมกริบจนเกินไปนะครับ เพราะยิ่งคมมันจะยิ่งบางนะครับ เวลาเราฟันเข้าเนื้อไม้อะไรคมอาจจะเสียหายได้นะครับ เอาคมขนาดกลางๆกำลังดีนะครับนี่ครับ อีกทีนึงนะครับ อ่า สวยงามเลยนะครับสำหรับมีดคัตติ้งอรัญญิกรุ่นนี้นะครับ คมก็ทำออกมาได้เรียบเนียนดีนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังสรุปท้ายคลิปไปพร้อมๆกันเลยนะครับ โอเคครับผมขออนุญาตมาสรุปท้ายคลิปนะครับ เกี่ยวกับมีดคัตติ้งอรัญญิกรุ่นนี้นะครับ มีดนี้นั้นเหมาะกับใครครับ จริงๆแล้วก็เหมาะกับทุกๆท่านนะครับ ไม่ว่าจะใช้งานเข้าสวนเข้าไร่เดินป่า ตัดไม้ตัดฟืนตัดไผ่พกเป็นมีดป้องกันตัว หรือใช้เป็นมีดในการ ทำงานอะไรต่างๆ ตัดไม้เล็กไม้ใหญ่ก็สามารถใช้ได้นะครับ หรือจะใช้ในงานสะสมก็ได้นะครับ หรือพี่ๆท่านใดนะครับที่ชื่นชอบมีดไทยที่เห็นมีดอรัญญิกแบบเดิมๆมาเยอะแล้ว หรือว่ามีครบเกือบทุกแบบแล้ว อยากได้แบบใหม่ๆลองแบบใหม่ๆบ้าง อันนี้ก็ได้จัดทำสั่งทำแบบใหม่ขึ้นมาให้แล้วนะครับ หากพี่ๆสวยชอบถูกใจชื่นชอบก็สามารถทำรายการสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะครับ ช่องทางการติดต่อของแชมป์ขายมีดนะครับ จะอยู่ที่ท้ายคลิปและใต้ชื่อคลิปนะครับ มีไว้ให้ครบทุกช่องทางเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทร Facebook Line นะครับ สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับย้ำนะครับว่าอย่าคิดนานเดี๋ยวสินค้าหมดซะก่อนนะครับ เพราะว่าอันนี้เป็นงานสั่งทำพิเศษขึ้นมานะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมแชมป์ขายมีดก็ต้องขอตัวลาและขอกราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านอีกครั้งนะครับ ที่ติดตามผมและรับชมผมมาโดยตลอดนะครับ สวัสดีครับ